ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ
Oh, there you are.
เฮ้ย ออกมาชมวิวนิดนึง ก่อนที่จะไปหาแม่ย่า ก่อนที่จะไปพบย่า
Hmm?
How old hotel?
Oh God, I don't know.
Before you born?
Probably around about
What?
Probably about 55 years old, this hotel.
Oh, that's before you born? No.
No.
<laughs> โรงแรมนี้ประมาณ50อายุประมาณ50กว่าปี เกือบ60ปีแล้ว
Been here for a long time.
รีวิว รีซ่อมแซมสามรอบแล้ว ตอนนี้ก็ยังซ่อมแซมอยู่เพราะว่าโรงแรมมันเก่ามาก แต่ว่าวิวนี่สุดยอด วิวสุดยอด แม่พานี่ไม่เท่าไหร่ก็เรื่องห้องนอนไม่ต้องหรูหราแค่นอนหลับฝันดี ไม่ต้องแย่มาก แต่วิวนี่ขอวิวสวยๆ ก่อนจะไปพบปะญาติตะเวนหาญาติทั้งหลาย ก็มายืนชมวิวโรงแรมเราซะก่อน กินลมชมวิวสวยๆซะก่อน อากาศดีแฮงค่ะ ลมว่อยๆ แล้วนี่ก็จะไปเบิ่งอันหลานเล่นเน็ตบอล พุ่นน่ะ มาย่างอยู่นี่แหละ เช้ามาแลงมา ย่างอยู่หมดมื้อ บางคนเอาอาหารมาให้กิน กลายเป็นสีสันของธรรมชาติ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก มีนกจากธรรมชาติ มีหงส์ นั่นเป็นหงส์ดำจ้ะ หงส์ดำ นกเพลิแกน นกใหญ่ โอ้ย ธรรมชาติสุดยอด ห้องหลักร้อยวิวหลักล้านจ้ะ บ่มีเบื่อมานั่งอยู่นี่ จักหน่อยก็ไปหาญาติ ไปหากินข้าว ไปเบิ่งเน็ตบอล มา 3 มื้อจ้ะ ถือว่าคุ้มแหละ <laughs> ถือว่าคุ้มแล้ว ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติหม่องนี้ หมดมื้อก็ตระเวนหาญาติไปกับญาติ ค่ำมาเช้ามาก็ได้เห็นบรรยากาศสวยๆ โอ้ย คิดบ่ผิดเลยจ้ะ แต่ว่าอยู่บ้านย่าบ่ได้เห็นหยัง
Okay.
Okay, we gotta go.
Gotta go, gotta go, gotta go. Bye.
Charlestown Square มาพบญาติกัน มากินข้าวเช้าที่นี่กันวันนี้ เราอยู่ Charlestown ห้างใหญ่มาก ถ้าไม่เคยมานี่หาทางออกไม่เจอเด้อ ข่อยนี่แหละ <laughs> ผู้แรกหาทางออกบ่พ้อ ขอกินอาหารเช้าง่ายๆกัน รอญาติมาอีก ประมาณ6คนวันนี้ มากันแล้วนุ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ แม่พามาอีกแล้วค่ะ
We'll park right here.
มาเจอแม่พาอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาดูกีฬาค่ะ หลานเล่นกีฬาค่ะ เน็ตบอลเขาเล่นเน็ตบอล รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร ต้องไปดูก่อนค่ะ เห็นถึงจะรู้ว่าเขาเล่นอะไร มาดูกีฬากันค่ะ วันนี้วันว่าง มาเยี่ยมแม่ย่า ได้โอกาสมาดูหลานเล่นกีฬาค่ะ ดูแล้วคนเยอะค่ะ อากาศดีมากเลยตอนนี้ แดดส่อง คนเยอะฝั่งนู้น คนหลายหลายก็มีกีฬาหลายอย่างค่ะ สนามกีฬา
I don't think I need this jacket on. Not at all.
เป็นสนามกีฬาอยู่เบลมอนต์
Yeah,
เออคนหลายค่ะ อันนี้สนามเทนนิส สนามเทนนิสสวยดิ
Yeah,
นู่นฝั่งนู้นเขามีกีฬากัน
I played squash.
เน็ตบอลคนหลายค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกีฬานำกันจ้า เน็ตบอล
I think I'm going to
มีหลายเกม มีหลายทีม
two t-shirt, eh? Good there.
หลานอยู่ในทีมนี้ชุดสีดำ
Right, that's right there.
สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้เรามีเวลานิดนึงเราจะไปทะเลกันค่ะ ไปทะเล Red Head Beach เป็นที่ที่พ่อบ้านของเราเคยไปเล่นน้ำประจำค่ะ เดินทางไม่ไกลค่ะ How long we go there? How long?
How long?
How long get there?
Oh, about 5 minutes.
5 นาทีก็ถึงค่ะ
Oh, 5, 10 minutes most, max.
บ้านแม่ย่านี่อยู่ใกล้ทะเลค่ะ ที่เราจะไปนี่คือ Red Head Beach แล้วก็มีอีกที่หนึ่งเป็น Merriweather Merriweather
Hey?
Another one.
Merewether Beach.
Merriweather
That's in town. That's too far away, mate.
Merriweather Beach อันนั้นอยู่ในตลาดในเมืองชาลส์ทาวน์ไกลนิดนึงอันนั้น เราวันนี้เราจะไป Red Head Beach เพราะเรามีเวลาไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะไปหาหลานน้อย ไปหาเหลนน้อยเหลนน้อยอายุ1ขวบ เอาของขวัญไปให้ค่ะ
Yeah.
มีถึง Redhead Beach แล้วค่ะ กำลังเข้าสู่ Redhead Beach Area ตำบล Redhead
Yeah.
ตำบล Redhead แล้วก็มีทะเลเขาเรียก Redhead Beach นึกว่าเห็นภูเขานะหัวแดงแล้วก็เรียกเรียกหัวแดง
Just inside the Dogs' end of the field. Then a dummy half Gutherson,
เขามาเล่นน้ำทะเลกัน
line and play at 35 metres out. Triple M NRL, always thanks to our friends at Rheem and Macca's. Of course, me and MG are going for the tour of the Rheem.
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Redhead Beach.
Yep, not a blonde head, not a black head, redhead.
<laughs>
<laughs>
Not a blonde head, that not the black head, is a red head.
It's a redhead. <laughs>
<laughs> คลื่นใหญ่มาก นี่ก็วาดรูปคลื่น คลื่นทะเล เด็กมาเล่นเซิร์ฟกันเยอะ Red Head
Surf club.
Surf Club.
Yeah.
โอ้คลื่นทะเลใหญ่มาก เหมาะสำหรับเล่นเซิร์ฟ
Oh, look at that. You cannot bring your dogs down here, mate.
โอ้
$70,100.
ไม่ ว้าว 1,100 เป็นทะเลทรายค่ะ เป็นทราย ทรายขาวคลื่นน้ำใหญ่มาก โอ้บรรยากาศดี ดีที่ไม่หนาวมาก ไม่ลมไม่แรงมากเกินไป นั่งชมทะเล คลื่นทะเลสวยมากเลยโอ้ยคลื่นแห้งคักจ้ะพี่น้อง คลื่นใหญ่คัก ซุ่มเล่นเซิร์ฟมัก เหมาะสำหรับพวกเล่นเซิร์ฟคลื่นใหญ่มาก บรรยากาศดีแห้งจ้ะหน้าผาใหญ่คุณน่ะคลื่นใหญ่ เล่นเซิร์ฟ You used to come to play all the time, right?
Hey,
Yeah.
yeah. <clears throat> Ever since I was a kid.
โอ้
And I used to surf here. I used to do it here, surfing on surfboards.
คลื่นใหญ่แฮง Big wave. Look at this. คลื่นทะเลใหญ่ค่ะ ป๊าด คลื่นสูงแฮงจ้ะ คลื่นสูงเป็นเมตร2 เมตร บ่ได้มาดนแล้วก็เลยมาเบิ่งจ้ะ คนเล่นเซิร์ฟเขาก็มัก มักคลื่นใหญ่ๆสิเล่นเซิร์ฟม่วน Redhead Beach Newcastle พู้นน่ะคลื่นบักใหญ่สูงเป็นเมตร2 เมตร ทะเลงามหลายจ้ะ เป็นตาเล่นแฮงแถวนี้ เป็นหาดทรายสะอาด หาดทรายสวยมากค่ะ สะอาด มีแต่คลื่นใหญ่ๆ คลื่นสูงเมตร2 เมตร โอ้ น่ะ คลื่นสูง ซัดมาสูงค่ะ ย้านแม่พาเนี่ยย้านบ่ไหวคลื่นใหญ่ขนาดนี้บ่ไหวจ้ะ หนาว ทะเลนี่เป็นตาเล่นแฮง ทะเลสะอาดมาก โอ้
Yeah, I get my shoes back on.
Wow. It's good to play, isn't it? Get all the sand around.
Yeah.
But they don't have a coffee shop.
<laughs>
<laughs> If you have a coffee shop, it would be great.
So you can walk all the way around this whole beach, and they'll take you out to Swansea past where our motel is, way past where our motel is.
Whoa. Really?
Yeah, walk along the beach. You can walk all the way out.
Oh.
Swansea.
Our hotel is not a beach, right? Beach or lake?
No, our hotel, we had the lake, right?
Yeah.
So I go across the highway
Yeah.
and you keep walking that way, you come to ocean.
Oh.
Yeah. Blackness Beach is not far away from our motel.
Okay.
Come on. Watching these surfers out the back out here.
Yeah. Just so beautiful and peaceful.
Yeah, that's it.
So peaceful, but you can see the how the
Yeah, rough.
cranky of <laughs> how the cranky of the beach, the wave, <laughs> just so big.
Yeah. Yeah.
Ooh. But look like they will come after us.
Yeah, tide's coming in a bit, I think.
Getting bit more more. โอ้สวย Redhead Beach คลื่นใหญ่ค่ะงามคักมาหานั่งกินกาแฟก่อนสิกลับบ้านจะกลับแคนเบอร์ราแล้วค่ะวันนี้ จะไปเยี่ยมลูกสาวกับหลาน แล้วก็จะกลับนกนางนวลค่ะคลื่นใหญ่งามคักจ้ะนกมาหากินข้าวมาหากินอาหารนำคนสวยงามมาก ผู้ชายคนนี้ <laughs> หนาวจ้ะมานั่งรับลม รับความหนาวบรรยากาศดีแฮงจ้ะคลื่นใหญ่คลื่นสูง2-3 เมตรคลื่นใหญ่สัดงามแฮงคลื่นแฮงอีหลีเล่นเซิร์ฟม่วนจ้ะทะเลขาว ยาว หาดทรายสะอาดมากค่ะสิมาหลอกกินขนมข่อยข่อยบ่มีขนมให้เจ้ากินดอกเนี่ยคลื่นใหญ่สัดตูมตูมสูงกว่าคนคลื่นก็ได้ สิกลับแคนเบอร์ราแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศงามๆ มันมาหลายๆคนนี่สิม่วน เบิ่งคลื่นสูงกว่าคน ดีว่ามันมาฮอดหาดทรายมันสโลปลง แต่เบิ่งคลื่นสูงมาก สูงกว่าคนจ้ะ สุดยอดเลย สุดยอดความสวยนั่นนะ นกมาคูกินข้าว มันมาสูงกว่าอันโขดหินใหญ่พุ้นเลย ลองท้อง ก่อนจะไปบ้าน
ครัวซองแฮมชีสค่ะ กินรองท้อง
Thank you. คลื่นมันงามคักหลาย
พามาเบิ่งทะเลสวยๆจ้ะ ก่อนกลับบ้าน มากินข้าวฮองท้อง หาแนวกินฮองท้อง ก่อนออกเดินทางจ้ะ เพราะว่าเดินทางไกลจ้ะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วค่ะ ลาไปกับบรรยากาศทะเลสวยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่ภาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ